สงครามของช่อง knight ขีดสามศูนย์กำลังจะเกิดขึ้น เมื่อมีคนมาบุกช่อง knight ขีดสามศูนย์มันจะเป็นไง ไปดูกันที่หน้าช่อง knight ขีดสามศูนย์ได้เลยไป โอเค ไม่ได้เข้าโลดนี้มามาตั้งแต่ปีใหม่เลยเดี๋ยว เอาของไปเก็บก่อน เก็บหน่อย เฮ้ นะ เก็บของหน่อยทีมงาน knight ขีดสามศูนย์ นะ เออ เก็บของ นะ นี่มันปีใหม่แล้ว เฮ้ย ทีมงาน knight ขีดสามศูนย์นี่มันดีจริงนะหนู ใช่แล้วล่ะ <laughs> โอ้แย่แล้วครับท่าน ท่านผู้กำกับช่อง knight ขีดสามศูนย์ มีอะไร พอดีนะเอาช่องอื่นเขามาบุดครับเขาเขาจะมามาบุดช่อง knight ขีดสามศูนย์ครับ เดี๋ยวนะ ว่าไงนะลุนสมิธ โอ้พอดี อืมเขาจะมาบุดครับ แล้วรู้ชื่อเขาไหมว่าว่าว่าเขามีกี่คน รู้ครับ มีสองคนครับ ถ้างั้นก็บอกชื่อมา มันก็คนที่ที่รู้จักดีนะครับ คนที่หัวหัวหน้ารู้จักดีนะครับ ก็คือ คือ คนนั้นมี ผมก็จำชื่อไม่ค่อยได้ครับผมโอ้ นะเพราะว่าผมแก่แล้วครับผม ผมจำได้ได้ว่าเขามีออ่างนะครับ ออ่างนั่นเหรอ กี่ตัว สองตัวครับ ฮะ ฮะ อืม เอาแล้ว แล้ว มีต่อเต่าไหม มีครับ เขา แล้วเขา น้ำหนัก เกือบร้อยเลยครับ น้ำหนักเขาอะ อ๋อผมรู้ชื่อแล้วงั้นบอกมาว่าเขาชื่ออะไร ออโต้กับคนที่ชื่อมอสครับ <coughs> เออ เดี๋ยวเขาจะมาบุกช่องเราแล้วเหรอ <laughs> ทีมงานนู้นทีมงานลูสมิธไปบอกให้ให้ทุกคนเตรียมกองกำลังไว้ให้ดี ด้วยเลยครับ ท่านท่าน knight ขีดสามศูนย์ครับ ตอนนี้เพื่อนเพื่อนของมาแล้วครับ เพื่อนเรามาอีกคนนึง อืม ว่าไงล่ะ เชนส์